ท่องโลกวิทยาศาสตร์สุดว้าว ที่ว้าวปาร์คส่วนลดสูงสุด 50% 40 การทดลองวิทยาศาสตร์แสนสนุกกันที่โชว์วิทยาศาสตร์อะไรขึ้นเมื่อน้ำแข็งแห้งมาเจอกับน้ำร้อนกิจกรรมทดลองไนโตรเจน
กับ กว่า เริ่ม เกิด กิจ
liquid รู้ว่าวิทยาศาสตร์ก็สนุกเหมือนกันนะโชว์ที่ไม่ได้แค่นั่งดู
เพิ่ง นะ
เขาให้เด็กๆ ได้ทดลองได้สัมผัสด้วยตัวเองไฟใส่มือแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ
เอง แล้ว
มาต่อกันที่โซน museum ค่ะ ใช้เวลาประมาณ 90 นาทีโซนนี้จะมีพี่เจ้าหน้าที่นำชมเป็นรอบๆเด็กและผู้ปกครองจะได้ลงมือทำการทดลองด้วยตัวเองทุก
ที เด็ก
station ลองมาเป็นโยคีนอนบนเตียงตะปูกันดู
ประลอง
ความเร็วในการเคลื่อนไหวคว้าไม้ที่ตกลงมาให้ทันวิ่งวนในเครื่องซักผ้าวิ่งเร็วผ้ายิ่งแห้งขามาได้เลย
วิ่ง ยิ่ง วอร์ม
ใส่แว่นปริซึมแล้วลองชู้ตบาสกัน แว่นตาสายลับปั๊บมองเห็นภาพในจอ
ใส่
อ้าวทำไมตัวกับขาอยู่คนละฝั่งกันแบบนี้จำลองพายุงวงช้าง
ห้อง
นี่ยังไม่หมดก็บอกแล้วว่ามีโซนกิจกรรม
นะ
40 ฐานให้เด็กๆ ได้ทดลองไม่ใช่แค่ลูกที่สนุกกับแม่ก็สนุกด้วย
ลอง
อยากให้เด็กๆพลาดด้วยประการทั้งปวงจริงๆค่ะ ว้าวปาร์คเกตเวย์เอกมัยชั้น 5 เดินทางสะดวกด้วย BTS ไม่พาเด็กๆมาไม่ได้แล้ว